ติ๊กโพสต์ขอโทษศรราม เจ้าตัวสำนึกผิดหลังเล่นพนันทำครอบครัวพัง เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะคะสำหรับครอบครัวเทพพิทักษ์หลังจากที่ศรรามเนี่ยได้ออกมาประกาศแยกทางกับติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะ พร้อมทั้งโชว์ใบหย่า แล้วก็ยังได้แฉหลักฐานกลาง ไอ จี อีกด้วยว่าโดนสาวติ๊กเนี่ยอมเงินมัดจำไปกว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ล่าสุดติ๊กนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโหนกระแสนะคะ โดยยอมรับว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นหนี้พนันบาคาร่า เป็นสาเหตุให้ครอบครัวต้องพังลง ข่าวที่เคยออกมาเรื่องเงินครึ่งล้านที่หายไปจากบัญชีศรรามเนี่ย ติ๊กก็เป็นคนกดออกมาเองนะคะ รวมไปถึงอมเงินมัดจำของศรรามจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน บาท กลายเป็นจุดแตกหักที่ศรรามขอไม่ทนอีกต่อไป ในส่วนของหนี้นะคะ ติ๊กบอกว่าเป็นหนี้จริงค่ะ ไปยืมเงินคนรู้จักมา สองแสน บาท แล้วโดนทวงถามมาตลอดนะคะ แล้วก็ยังจะโดนขู่ว่าจะไปบอกนักข่าวด้วย ทำให้เธอเนี่ยต้องแอบไปกดเงินของศรรามกว่า สี่แสน บาท แล้วก็ยังเล่นพนันออนไลน์ เล่นบาคาร่าเพื่อหาเงินมาใช้หนี้นะคะ แต่งานนี้เนี่ยกลับเป็นหนี้หนักกว่าเดิมค่ะ สุดท้ายเรื่องแดงขึ้นมาศรรามก็ประกาศหย่าขาด ติ๊กเนี่ยบอกว่าศรรามรู้ว่าติ๊กเป็นหนี้นะคะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็คอยตามใช้หนี้ให้ทุกครั้งเลย จนสุดท้ายเนี่ยเป็นหนี้บาคาร่า ทางด้านศรรามก็ไม่ให้เงินแล้ว ติ๊กจึงตัดสินใจไปเล่นบาคาร่าซ้ำค่ะ หวังว่าจะได้เงินกลับคืน แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่ากลับเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอีก งานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นบทเรียนขั้นหนักของสาวติ๊กเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดนะคะ ติ๊กเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษผ่าน ไอ จี พร้อมทั้งน้อมรับผิดทุกอย่างนะคะ แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะแก้ไขตัวเอง ขอให้ทุกคนให้อภัยด้วย อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้กลับไปอยู่กับลูก ซึ่งศรรามเนี่ยก็ได้บอกว่ามีความหวังว่าติ๊กจะปรับปรุงตัวดีขึ้น เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้กลับมาดูแลลูกได้นะคะ เพราะว่ายังไงติ๊กก็คือแม่ของลูกค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ